สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปเลยค่ะ มาพอกันอีกแล้วกับมัมตี้นะคะมัมตี้ Lifestyle in Australia นะคะพี่น้องมากินข้าวแลงกันค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงค่ะ กินข้าวแลงกับแกงเห็ดนะคะ มองแม่แม่กับสองเท้าค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบอกขอบเจอแม่พี่น้องเด้อค่ะ อันหมู่เก่าหมู่ใหม่ FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและให้กำลังใจกันตลอดเวลาเด้อค่ะ พี่น้องมามามากินข้าวมีเยาเว้าหลาย อย่าเว้าหลายยายห่าง ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ อุ่นข้าวเหนียว อุ่นค่ะ อุ่นข้าวเก่ากิน เกงเห็ด เห็ดน้องเขาจะเอามาเฮอะ ไปซื้อมาตื้มอีก ซื้อมาตื้มอีกสองอย่างเป็นเกงเห็ด3อย่างนะเพิ่นว่าอันเกงเห็ด3อย่างเป็นยาบ่
ล้างสารพิษ
แฟนเพิ่นจะกิน แฟนเพิ่นจะกินเสื้ออัน เสื้อเพิ่นก็
คือ
เสื้อมะอื้อเสื้อมะโบกเพิ่นว่า
ชื่อหมูสามชั้น
หมูสามชั้นน้ำมันพร้อม ค่ะ เสื้อมะพริก กินมะเมาะแม่ครับพี่น้องสองเท่า จะงงเลยเหรอ กินแล้วจืดหรือเปล่า
แกงหอยไม่ให้เผ็ดแกงเห็ดไม่ให้เค็มถูกต้อง คนนะ
เอาก็มาตามสูตรเนาะแกงหอยไม่เผ็ดแกงเห็ดไม่เค็มอีแม่วะ
แซ่บๆก่อน
สองเท่าพี่น้อง เตาง่ายๆเลยคุณละ เบื้องหนังละ กินข้าวมามอยสองเท่า เกงเห็ดป่า เพิ่นไปหา เก็บเนาะอันนี้ไม่เคยไปได้เถอะ ใช่ปะ
Very nice.
สมใจอยากหรอปะ เจอพักโบกกำนึง พระอีตู้พระอีตู้เก่า
โอ้มีปลาอยู่ลืมมาปลา
พระอีตู้กับเปย พระอีตู้กับเปยอ่ะ พระอีตู้หากินยากพี่น้อง หนาวแล้ว ปลาต้องไปทอดใหม่ไม่จะทอดเก็บไว้จะทอดใหม่
เวฟเฉยๆกินสองตัว สี่ตัว
หากินเหมาะๆแม่ๆนะตามภาษาพี่น้องเออสองเท้า เตางงอยก็กินเรียบร้อย กินแล้วเหาะแยะกันแล้วนะชื่อฝรั่งเลยไปหากินผลไม้ละไม้แล้วกันแล้ว ไม่กินบ่ลูกกินแกงเฮ็ดนะแม่บ่
ฮัลโหล
เฮาแกะเบิ่งหนังแล้วมิชิลิ
เฮ็ดนาเพราะว่าแพ้แบะพอไปผิวปากเลย เจ็บหน้าตาตื่นใจของคน
ดูดนิ้วมันนะ ฮะ จักเลยเอ็นเลยรู้สาวกัน ดูดนิ้ว ดูด3คน ดูดนิ้วหมดทุกคน
เรียนง่าย คนหูคนจบ
แม่เพิ่นนั่งอยู่ซื่อๆแล้วดูดนิ้วตลอดตลอดตลอดกระลิวกระลิวกระลิวผม นอนรับ ไม่ปิดฝาก่อน
ฮัลโหล จะกินข้าวเหนียว
ปิดฝาก่อน เมื่อวานกับแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานก็ไม่เพิ่งกิน แกงแล้วแบบ
มาละ มาละปลา
ไปกินอันนั้นเนาะ ค่อยแกงเขียวหวานแล้วเรียบร้อย ไปกินต้มมะม่าแฟนคือกันเพราะเรามีเยอะกินแกงหม้อบ้างใหญ่ ไม่เพิ่งกิน
ฟีลลิ่งไม่อยากกินของหวานนะ
แกงแต่ละเธอเห็นเอ็ดกับเขาแต่ละเธอคือละ
มีน้ำหล่อลื่น
เบิ่งเพิ่นคือละคิดอยู่แล้วเนาะว่าอัน เพิ่นเลยคือพากันเอ็ดอันกับข้าวหลายแท้นะคืออยู่กันเมาะๆแม่ๆ เอ็ดแรงแล้วสาว <laughs> พี่น้อง ไปเอ็ดเวเอ็ดแรงก็ กินแน่ไม่กินแน่ประมาณนั้นค่ะ ตอนเช้าเขาก็ไม่ค่อยได้กิน
อืม
กินจับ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 กับลูกกันแล้วนะ เอ็ดแล้วก็ไม่กินนะ จักเอ็ดได้เพิ่ม มานี่ก็ดี
ง่ายบอล อืม แกงเห็นมาใกล้ปากตัว เดี๋ยวมันจะหก
มันสลัดซุปมัน
จะย้อย อืม
สลัดซุปเหรอ
อืม
ซุปปะโหบ่
อืมย้ำอีก
แกงหม้อบักใหญ่ แกงแล้วแรงกันแล้วเช้าค่ะพี่น้องเพราะว่ากินแรงตอนเช้าเพื่อจะไปเอาเอ็ดเวอะนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อืม
เอาเหนียวไหมคะ เหนียวไหมลูก ทำยังไงก่อน นี่แหละครับเนี่ยคนกินข้าวกับแม่กับพ่อมา
เอาปลาไหม
พ่อปลาให้
ยำยำยำอ้าวยำยำยำอ่ะปลา
แกงเห็ดเซินเบอร์มะขามเนาะบ้านเฮากะ
เอาด้วย
เสื้อผักติ้วบ่หรือผักเพลือก็
อ้ำปลาก่อนเนี่ยปลา
ผักเพลือเนาะอันค่อยเคยเซิน
ยำหมี่ยำหมี่แล้วชิมดูก่อน
สมัยอยู่เมืองไทยน่ะ
เป็นคนเก่งไหม
อยู่น้ำมือป้าน่ะเขาฮ้องผักเพลือ
จะตอนพ่อกำลังจะนอนหนูอยากพ่ออ่านอันนี้ให้ฟังเพราะว่าหนูเอาอันนี้มาจากโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
ให้พ่ออ่านให้ฟัง ผักเพลือของพ่อที่เบอร์เปเปีย ผักส้มป่อยแบบผักเพลือ
ใช่เหรอ
มันมีมากเนี่ย
ไอ้พักติ้ว
จื้อไม่ได้มันเหมือนผักติ้ว อ่ะสดเลยลูกคล้ายๆผักติ้ว อันเบอร์ส้มเปลือเนาะของเบอร์ส้มป่อยแบบไม่แม่นส้มป่อย เอามาเจอแกงเห็ดนะ มะมันละเป็นอันคือสีดำๆน้อยๆ
ใช่ติ้วแบบ
ไม่เหมือนผักติ้วจังหวะ เบอร์มันคือผักติ้วนั่นแหละแต่ว่ามันแก่กว่าแก่นกว่าจักผักเผลือโนเดี๋ยวเราถามอีแม่เบิ่ง มันส้มพอดีเนี่ยเอามาเสิร์ฟแกงเห็ด เวลาแกงเห็ดเฮาเราเอาอันนั้นแหละ
มันสมพอดีอ่ะ
จากแหลบ้านเพิ่นห้องส้มพอดีหรือบ้านเฮานี่ห้องไม่จำ
สมพอดีกระเจี๊ยบอ่ะ
ผักกระเจี๊ยบนี่แม่
อืม
ผักเถอะฉลามันเป็นคือเด้คือมักขี้โพนนี่แหละ
ไม่ดู พ่อ
คือ
ไม่ดู
คือ
แม่ พ่อกับพ่อกับแม่กับ
ลืมหมดแล้วเนาะ
พ่อ จับ
ผักอันผลไม้บ้านเฮากันเนาะอันของอาหารป่าเนาะ ไปเก็บเพชรก็ได้ระเบิดนั้นมานำ ก็ห้องเบอร์มันจะนอจืมได้ละ ส้มพอดีค่ะเกลือมาเสิร์ฟแกงเห็ด มันสีดำๆนี่เนาะ เห็ดอะไร เห็ดป่า
ยัมมี่
น่าจะเป็นเห็ดข่าบ่ให้เพิ่ม
เห็ดเผิง เห็ดเผิงประเทศนอก
นี่นะเห็ดเพิ่มก็มันก็เป็นเหนียวถ้าเห็ดเพิ่งนอกเขาก็มันเหนียวคือกัน
เราฟัง
มาจาก
คุณพ่อ
เห็ดเพิ่ง เห็ดข่า กินดีๆลูก
อืม
แซ่บบ่เอาข้าวเหนียวไหม
หนูจิ้มจิ้มปาก
จิ้มดีๆจิ้มก่อน จิ้มเบาๆแล้วสิ
อืม
ก้มดีๆก้มดีๆก้ม
ครับ
ก้ม จะหก มีเกินเห็ดกับแม่กับพ่อ
อืม
เงียบ
ก็ปลา
ให้ไป ให้ไป เงียบ เงียบเยี่ยมกันนิ้วโป้งแล้ววะ
อืม
สองพี่น้องอะ มันอ่อนหัวดอกแล้วเบิ่งหนังนะ นี่คนน้อยอย่างมาดู เนาะ แล้วคนน้อยเนี่ยมากวนแม่กวนพ่อ
ดู พ่อดู พ่อดูหวัง
อ่าลูก
ประเดะบอง ประเดะบองอีแม่ ยายพันธุ์ส่งมาจาก
อืม
เมืองไทย
ปลาแดกบองพันปี ของยายพันธุ์ เติมน้ำอุ่นมา
แพงหมดดิ เอ็ดเป็นนะแฟนเอ็ดเป็นนะที่ค้างไหมเนาะ พัดวันเหมือนกันพุงมื้อนั้นละเอ็ดมื้อนี้ละเอ็ด เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวอัน สักมื้อ อัดคลิปอยู่ดอกเอ็ดคลิปอันเพิ่นเอ็ดแจบอก ไปแลกกับไปแลกอันกระปุกเวียดนามเนาะ มันเลยเป็นกระป๋อง กระป๋องเป็นตัว
ผสมกันผสมกันกับปลาร้าเขมร
ตัวน้อยๆ กับปลาแดกไอ้ที่เขาเจ้าซับมุนๆแล้วนะพี่น้องเอามาผสมกับ
แดกปลาคอ
พอดีได้เบอร์มะกรูดไอ้จากข้างบ้านเพิ่นเอามาเฮอเนาะสดๆเลยค่ะเอ็ดสดๆเลยซื้อโฮจิ
เอาปลาไหม
โฮค่า โฮค่าโฮจิเกอร์มาเซอร์หลายๆ <coughs> หอม
เดี๋ยวพ่อเอาให้พ่อเอาให้
เอ็ดเป็นนะที่หา ซื้อเขากินเพิ่นเหรอ ซื้อเขากินด้วยผม
อืม
ไม่ได้เวลาจะยกขวด
อืม
เสาร์อาทิตย์มากอะอย่าพักผ่อนเนาะเพิ่นก็เอ็ดเวะมามื้อ เสาร์อาทิตย์มาก็ยกขวด เที่ย เซ็ตดูนี่นะเฮ็ดทำไม จิ้มดีๆจิ้มดีๆ
โอ้เก่งจังเลยคนน้อยเนี่ย
เอ้า <laughs> ลองปากอ้ำ ลองปากมันหก
กินข้าวเหนียวกับพ่อ ปลาทอด ปลาขาว
กินแกงเห็ดมาลูกเออใส่บ่วงใส่บ่วงหน่อยเนาะใส่บ่วงเอาสดเลยปล่อยปล่อยปล่อย สดสิอ่ะ
อืม
อ้ำ ป้าดกินแกงเห็ดก็เป็นนะลูกไว้เอ้าสดลูก สดน้ำ อ๋อวันอยากกินข้าวเหนียว เช็ดมือด้วยเช็ดมือ กระดาษทิชชู่เช็ดลูกไม่ใช่เอามือเอาอะไรไปล้วงใส่ปาก ไปเลยยายพันพันเปรี้ยว แซ่บนะมันเนี่ย แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่
พ่อกับขัน
ฮะ
พ่อเรื่องไข่ก็กับขัน
พ่อกอดขวัญ ก็พ่อกอดตัวเดี๋ยวมันก็ตกไม่กอดมันก็ตกตัว
กับขัน
กัดขวัญ กัดกำง่ำเลยนะ
เขาเป็นไทเกอร์กัดขวัญ
กัดตอนไหน
พ่อกับขัน
กัดตอนไหนหรอ
กัดกิน
กัดตอนไหนล่ะพ่อกัดตอนไหน
ที่
หืม
พ่อทำยังไงพ่อทำยังไง
พ่อทำไข่ก็
ทำไทเกอร์
โอ้โหพอตอนนั้นก็เลยเหรอกัดตอนไหนล่ะไทเกอร์ตอนไหน รู้จักเขาไทเกอร์บ่ โอ้ อาปากกัดเลยโอ้
กันตักเต่า
สนุกไหมล่ะ
ให้ลูก
สนุกไหมคะ
ให้ลูก
สนุกไหมคะ
เอาอยู่ค่ะ
อืม ก้มก้มดีๆขยับมาสิพ่อก็ลูกกินอยู่นะก้มไม่ได้นะ ก้มมา ก้ม
นั่งสูงสิไปนั่งกับแม่ปะนั่งสูงนะ แม่ตักสูงสูง เหนียวเอา เหนียวไหม
กินผักด้วยสิ กินผักกินเห็ด
เอาไหมปลาปลาไหม
กินผัก
เอาปลาอีกไหม
มีซุกินีเนี่ยแม่จะเอาซุกินีกับไอ้ มาบวบกัดกัดกินอ่ะ
เอาปลาเอา
อ๋อ
ปลา
จับไปดิ
ของพ่อ น่ากินของพ่อ
โอ้ยอันเลือกกับของพอกันเนี่ยแซ่บเบิด โบ่งกับโบ่งของพอ
อันนี้อะไรอันนี้
อันนี้เหรอซุกินี
อย่าโดนเสื้อผ้าเนอะ ระวังระวัง
ใช่อ่ะกัด
2 ทุ่มจะ2 ทุ่มแล้ว
กินข้าวเด็ก
รีบกิน
เอายังกินไม่ได้ กัดดิดู
ลูกกินเนี่ย
ลูกกิน
เอาไม่แรงค่ะ
อืม
น้องเป็นเอาไม่แรงค่ะเอาแรงค่ะ
ร้องเพลงอะไรไม่รู้เรื่อง ร้องเพลงอะไรไม่รู้เรื่อง
เพลงเอาไม่แรงค่ะ
เพลงอะไรพ่อ
ไม่รู้เรื่อง
ต้องร้องเพลงมาเลยมันแมนฉันต้องทำงานฉัน
ไม่ใช่โกโกวาเหรอ
ฟังเพลงกับกวาชินี่
อืมมาแล้วลูกแจเหรอ
กินบอกใครหวานนะ
ฮะ
ที่หวานบอกใครกินที่บอกที่บอก ให้ฉัน
อะไรไม่รู้ แม่กับพ่อฟังลูกไม่รู้เรื่อง
ให้ทาย
แม่กับพ่อก็ไม่รู้เรื่องจักอะไรไม่รู้หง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 
โกโกวาคือไม่ซื้อนี่ดา
นี่ นะ
อย่าตกเล่นสิ
ลูกตา ลูกก็กลัว ทำไม เขาไปเอาตับ
พ่อไปเอาจากที่ไหนเหรออ๋อ
ที่ไหน
พ่อไปเอามาจากที่ไหนล่ะโกโกวา
เราไม่ได้ไปเอามาจากที่อื่นที่ไกล
อย่าเล่นแม่เฮ้ยแม่กินอยู่นั่นนะโอเคใส่โอเคจ้ะ
เก็บนะแม่นะอย่าลืมเก็บ
โอเคครับ
โอเคบ๊ายบาย
นะเนี่ย เผื่อไม่ได้เอามาไปฝากพี่จอยนะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคค่ะโอเคบ๊ายบายก่อน
ถามมันเลยไม่ได้เอายัง
บ๊ายบา
ขอบคุณนะ
อีกบ่
ย
คะก่อน
ขอบคุณนะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
ถาม ถามมันอยากได้ยังบ่
เราก็
ออ
กิน
ไม่ค่ะ
กุญเชิญสมอกุญเชิญ
แล้ว
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
อิ่ม
ปิดให้เราพอ
บ๊ายบาย
เนี่ยมาจุ๊บจุ๊บก่อน
จ้าหรือยังจ้าสวยๆยัง
จ้า
เจอกันใหม่นะคะ See you
กิ
เจอกันใหม่นะคะ
แล้วก็ใหม่ค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
รักขวัญด้วยนะคะ
แล้วของเราเหรอ
โกโกวาคือไม่ซื้อนี่ดา
เอาร้องเพลงรอบสุดท้าย one two three
ก็
go <laughs> one two three go แบบเอาใหม่เอาใหม่โกโกวาก่อนเอากินน้ำก่อนนะแป๊บ
ไป โกโกวาคือไม่ซื้อนี่ดา
อำลาร้องเพลงให้ one two three มาแล้ว
นะ ก็ ไม่ได้ว่าแล้วก็ไว้ที่นะ
อยากได้เลยค่ะโกโกวาที่หนูอยากได้
พอเลย นกกระไทย
โกโกวาที่หนูอยากใส่
นกกระ ที่ ไทย
โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่นะ
นะ
ลูกสาวร้อง
เอ้ย ลูกสาวหลงเลย ก็ว่า เอเซ่
โอเค
เขาไปเอาตับที่ไหน
เอามาจากที่ไหนโอเค bye bye ละไปละไปอีลีละ
บ๊ายบาย
ไปอีลีอีหลอละ